ครับสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคนสมองสบอน พบพ่อกับซ่องบ่าวผู้ไทยคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็ พบพ่อกันตอนบ่ายๆพี่น้องทำภารกิจพี่น้อง ภารกิจอ้าวลูก
บ๊ายบาย
ให้บายพ่อกับเห็นลูกชายบายเมื่อกี้พี่น้อง
บายไปใช้
บายไปใช้ลูกจะไปใช้ลูก บายบายเด้อ บายบายตอนเฮาเพลอแล้วพี่น้องลูกชายก็นานบายได้นี่ก็พันหลังบายบายลูกบาย บายบายนะโอ้ยบายแบบเป็นหน้ามาให้ปลาลุงเบิ่ง
มาเด้อมาเด้อ
มาพอเบิ่งดูล่ะบายบายนะ บายบาย
พี่ อย่าไปไกล
บายนี่บายใช้กล้องที่ลูก เออโอ้ยมันดื้อครับนะพี่น้อง ขนาดเจ็บนี่ปากน้ำน้องออกก็ยังดื้ออยู่พี่น้องเอ้ย
เจ็บ
แสดงว่าเจ็บแสดงว่าเจ็บไปเลยเนาะบายบายลูกละบายบาย
ลม ลมหาย บ่เจ็บมันก็ต้องหาย
บาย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 เนาะ บาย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  บายบายนะบาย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 เลยพี่น้องสลาดบ่พี่น้องเอ้ย เริ่มสลาดเลยพี่น้อง
อย่าออกไป
วันนี้เรามาทำภารกิจ พันพื้นพี่น้องพันเฮ็ดสั้นๆพี่น้องเอ้ย ประมาณสำนี้พี่น้อง พันเบิดนี่นะพี่น้องแต่ว่าบ่เบิดดอกพัน โอ้ยบ่ได้ยินดอกพี่น้องลมแห้งเลย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องลมแห้งอะไรเมื่อกี้นี่มาเป็นโงนมาเลย เอาสิทมทมเต่าทมทานพี่น้องสังเกต มาทมลงเสานี่นะ ติดแล้วแล้วมันอัดแล้วพี่น้องควันมืดแล้วอัดไว้ มื้อเช้าเฮาสิเฮาสิโจกพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยมา พันไว้เนาะพี่น้องเนาะ บาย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 น่าลูกชายบายพี่น้องเอ้ย
บ๊ายบาย ย่านล้มได้กับหาแม่ ล้มมือ
<laughs> คนยังหยาดลม
ย่านย่านย่าน
บายบายลูกหลานบายบาย นั่นพูดพี่น้องเอ้ย นั่งกันแล้วนะพี่น้องเอ้ยมืดมั่วขนาด
ล้มขนาด
โอ้ลมก็ลมพี่น้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องลมแห้งเลย พันพื้นกับพี่น้องเอ้ย นี่ไหมเฮา ลมแห้ง
นอนนอนนอนนะ
กลมนอนกลมนอน ลมแห้งพี่น้อง พันพื้นไปลงเต่าพื้น ช่วงกักโตบ่ได้ไปใช้พี่น้องพันพื้นอย่างเดียว พื้นก็สิพาลูกชายไปหาหมออยู่พี่น้องเอ้ย ผู้ดังบอลบอลบอลเพิ่นยิบนะพี่น้องมันมีน้ำน้องออกมา มื้อน่าสิพาไปอยู่พี่น้องเอ้ย คันเช้าก็บ่ไปเนาะพี่น้องเนาะคันมันเช้า โอ้แข็งแท้ แข็ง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  ว้า เป็นยาวไส บ่บ่บ่ตั้ง ตั้งอิหยังตั้งสิได้อิหยังเนาะพี่น้อง คือเก่ามันเฮ็ดเฮ็ดมาแล้วเทื่อหนึ่งยังบ่ได้แล้ว ตั้งก็เสียเวลาเก่า ปิดแล้วสิเป็นหยังมันก็แล้วคือเก่า กินจะห้าเดือนแล้วพี่น้องสิบ่แล้วบ่ จะลงหน้า ลมหนาวพี่น้องเอ้ย หนาวใส่ปีใหม่มื้ออื่นพี่น้องเอ้ย หนาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะพี่น้อง ตอนนี้มันโอ้ย ยาวโพดบ่วะ เอาตัดละเทื่อหนึ่งพี่น้องมันยาวโพด ตัดเทื่อที่สองบัด ก็เลยเสียเวลาหน่อยหนึ่งพี่น้อง ได้ก็อยู่ซื่อเนาะพี่น้อง โอ้ยยังเฮ็ดก็เฮ็ดไป เอาบ่ได้เฮ็ดมานี่ประมาณ สองอาทิตย์กว่าพุ่นแหล้วเนาะ เกือบสามอาทิตย์พุ่นจ้ะเราบ่ได้เฮ็ดเราพักมา ครึ่งเดือนแล้วพี่น้องเราบ่ได้เฮ็ดมา ก็ซั่นก็แล้วแล้วป่านนี้ กลับมาเฮ็ดใหม่ก็ยังอืดพี่น้อง มันจะได้ลงตัวปานใด มันบ่ยาวโพดบ่วะ เครื่องนี้ ไม่เปื่อย พอดี ไม่เปื่อยไม่เปื่อย ไม้ที่เราตัดอยู่ในนาเราน่ะพี่น้องเอ้ย หน้าโคก ป่านนี้สงสัยหุ่นเต็มหมดแล้วพี่น้องเอ้ยเอาทางไปนะ คงใบหมดแล้วป่าน เพราะเราบ่ทันได้ขุดต่อซ้ำ แล้วเลยเราก็ ยังว่ากัดมา ปีใหม่ก็บ่ได้ปีใหม่นำเขาดอกพี่น้อง ปีใหม่ก็พันพืชคือเก่าเราน่ะ บ่ได้ไปไส พันพืชคือเก่า เขาเจ้าเล่นกันเราเลยพันพืช เช้านี้ได้อยู่บ่วะคือบ่ก่อน น่าจะได้อยู่ อันนี้มองซาวการ์ตูนตัดเอายาวเขาเนาะคันยาวนี่ ตัดบ่แท้ ยาวขลาดอยู่ ใช้เวลาอีกเนาะพี่น้อง ตัดยาวเหลือเกินขึ้นได้จังได๋มันสิลงได้นะพี่น้อง โอ้โห สองท่อนก็ยังยาวอยู่ดีต้องสามท่อนตัวเนี้ย ยาวเกิน คันเต่าคันเต่าโอบนะแม่น เต่าโอบก็ยังบ่อยากได้ซ้ำนี่นะยาวเกิน ใส่จอบมัน ตัวกลางน่ะคืออยู่ แล้วจังแหลบว่าต้องเกือบไปพี่น้องเอ้ย เกือบหัวเข่าขาด เสียวเด้ พูดตรงกินแห้งเลย ไม่ไม่หวานมันอ่อนอะลีเนาะเกือบหัวเข่าขาด อิหยังวะคือมาคันเด้อวะ
ไปไป มามาไปอุ้มมาลูก อุ้มเบิ่งพ่อนะเบิ่งพ่อเห็นยังนะ
เอาเบิ่งมาเบิ่ง พอมาเบิ่งกันพันพืชนี่ ปีใหม่ก็บ่ได้เฮ็ดหยังนำหมู่ดอกพันพืชพี่น้องเอ้ย พันพืชลงเตาเฮา ดูลูกชายพี่น้อง ลูกชายเล่นนั่งกับแม่เพิ่น ยอมแต่เจ็บก็บ่ให้พี่น้อง เป็นหยังคือบ่ให้เนาะ
บ่เจ็บแสดงว่า
แสดงว่าบ่เจ็บบ่
ถ้าเจ็บมันก็ต้องไหเห็นบ่อยู่ห้องหมอมันเจ็บมันก็ต้องไห
น้ำน้องออกก็บ่ให้ปิด
อันนี้มันบ่เจ็บดอกมันคันยิกยิกยิกซื่อ
แสดงว่ามันคันน้ำ
ออกน้ำน้องเบิดแล้วก็แวะ
แสดงว่ามันคันน้ำน้องเนาะ
เออ
มันอยากเศร้าบ่ล่ะบ่
เห็นกัดแถวอยู่กัดกะ
กัดแขวลูกชายนะพี่น้องหมองน้ำน้องออกนะพี่น้องเอ้ย สงสัยคันสงสัยมันคันแพ้คันแสดงว่าเนาะ น้อยหยังจักอย่างทางหมู่เพื่อน ถ้าผู้ใหญ่ยังเว้าได้แล้วมันรู้จักเนาะ
แม่
ให้ผู้น้อยมันรู้จักแนวเว้าเนาะพี่น้องจักความเว้า เขาก็เลยบ่รู้จักว่าเศร้าหรือบ่เศร้า เป็นสาเหตุหยังก็บ่รู้คือกัน หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย เอาพันหลายเติบแล้ว หืมแบะขึ้นมาใส่อีกแบะ หลายเติบพี่น้องยังบ่แล้วง่ายพี่น้องเอ้ย แล้วก็ซีนได้ประมาณนี้พี่น้องกี้นี่ ที่เราลง ลงหมู่บ้านนี่พี่น้องเอ้ย เราดังไฟใส่พี่น้องเราก็อัดนี่พี่น้องเราอัด อัดแบบนี้พี่น้อง อัดบ่ให้มันพิว หม้องรูเราก็ เอาห่อขี้ดินแล้วก็ อัดปากมันมีสิมีปากมันพี่น้องหม้องนี้ มันแปลวไฟขึ้นมาเราอัดไว้พี่น้อง หินเต็งไว้บล็อกให้มันพิวพี่น้อง ปากมันสิประมาณนี้พี่น้อง ถ้ามันออกบ่ได้หม้องหนึ่งมันก็บ่ได้ทานนะพี่น้อง เย็นแล้วบ่เย็นเริ่มเย็นแล้วพี่น้อง ยังร้อนอยู่นี่ ผิวบ่ จักหน่อยเราก็ จกได้พี่น้อง มันเย็นเราก็จกได้เนาะบ่ยากปานใด เราบ่ได้เอาขี้ตมมาราดเด้พี่น้องอันนี้มันเย็นเองมัน เก็บเผาเพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวภูไทเด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสวัสดี